สวัสดีครับแฟนๆลุยสาน Channel ครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วครับกับครูกอบครับในช่องลุยสาน Channel นะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิมีอ่าสิมีคำแนะนำนะครับในการเพาะเชื้อเห็ดตับเต่านะครับ อ่าเห็ดตับเต่าซึ่งอ่าตอนนี้ผมจะฝากกับต้นมะกอกน้ำนะครับอ่าต้นมะกอกน้ำสองต้นนี่นะครับ อ่า การเตรียมนะครับการเตรียมต้นกล้านะครับอันนี้จะเป็นต้นกล้าของของต้นมะกอกน้ำนะครับ ต้นมะกอกน้ำ นะครับ โดยการ ผมสิใส่ เครื่องลิตรนะครับสิได้ประมาณสองต้นนะครับเครื่องลิตรสิได้สองต้น ครับต้นต้นประมาณนี้เนาะครับต้นประมาณโป้มือนี่ นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราก็ต้องบีบถุงนะครับบีบถุงให้มันแตก นะครับให้ดินให้ดินมันแยกนะครับ อ่าบีบตรงนี้นะครับ อ่าบีบเลย นะครับ บีบให้มันแตกนะครับ อ่าบีบมันแตกเขาสิเห็นหากฝอย นะครับ นี่คือหากฝอยของต้นนะครับ อ่าหากฝอยของ อ่าต้นมะกอกน้ำนะครับเขาก็บีบบีบมันแตกเลยเพื่อว่าไอ้พวกหัวเชื้อนี่มันมันสิซึมนะครับ อ่ามันสิซึมเข้าไป นะครับ บีบเลย นะครับ อ่าบีบมัน ล้วนซุยแหละครับ อ่า ผมสิใส่ อ่าเครื่องลิตรนะครับเครื่องลิตรสิได้ประมาณสองต้นหรือ อ่าผมสิใส่ ต้นละเครื่องลิตรเลย นะครับเราก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับอ่าสามถึงเจ็ดวันนะครับ สามถึงเจ็ดมื้อนะครับอันนี้ก็เป็นหัวเชื้อผลิตภัณฑ์นะครับของครูกอบนะครับหัวเชื้อเห็ดตับเต่านะครับ อ่า ก็เขย่าก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ลาดลงไปเรื่อยนะครับ ผมก็สิฝากไว้กับ <coughs> ฝากเชื้อไว้กับไอ้ต้นมะกอกน้ำ นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังก็เป็นต้นสโหนนะครับเป็นต้นสโหน นะครับ อ่าวิธีการเขากระลาดเลย เขากระลาดลาดเลยครับ อย่าลาดเลยนะครับขันลาดเลยมันสิบ่ถือนะครับลาดลงหากเนาะครับเนาะ ครับ ลาดลงไปเลย ผมสิลาดแบบเข้มข้นไปเลยเอา นี่นะครับ ผมต้องการความเข้มข้นนะครับ เบิ่งว่าเชื้อมันสิเดินได้ดีได้เร็วปานใด นะครับเดี๋ยวก็สิมาสำรวจตรวจสอบนะครับ สำรวจตรวจสอบเบิ่ง อันนี้เราราดเชื้อลงไปแล้วนะครับ ครับ ต้นแรกราดลงไปแล้ว นะครับ ต่อมาต้นที่สองครับ เขย่าก็แล้วกันนะครับ ราดลงไปเลยครับราดลงไปเลย เชื้อมันก็สิเกาะฮากนะครับเป็นเห็ดผึ้งผ้านะครับพวกเห็ดพวกนี้ นะครับ ลิตรหนึ่งผมใส่ ได้สองต้นเลย นะครับ หลังจากนั้นนะครับทิ้งไว้สิแหละครับบ่ต้องไปหดน้ำนะครับ ทิ้งไว้เลย นะครับสิหดประมาณมือที่สามหรือที่สี่นะครับ มือที่สามมือที่สี่ก็มาเบิ่งว่าอ่า เชื้อเห็ดมันเดินขึ้นล่าขาวไปนะครับตามตามหากฝอยเนาะครับเนาะ ตามหากฝอยมือนี้นะครับ อ่าตามหากฝอยนี่มันมันจะขึ้นเชื้อเป็นล่าขาวไปถ้าขึ้นล่าขาวจับนะครับก็แสดงว่า อ่าต้นของเขานี่ใส่ได้แล้ว นะครับใส่ได้แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาลงทอเลยหรือลงปลูกเลย นะครับลงบอหรือลงปลูกเลยซึ่งทอนี่เป็นการจำกัดนะครับ อ่าอันนี้ผมก็จะเอาไว้ในโดมนะครับเอาไว้ในโดมจำกัดอุณหภูมิจำกัดความชื้น นะครับอ่าควบคุมเอา นะครับ อ่า ซ้ำนี่ก็เป็นการลงเชื้อแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามมึงนะครับว่าอ่า หัวเชื้อเขาสิเดินได้ดีได้เร็วปานใดนะครับ อ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้ออ่าวันที่สิบแปดนะครับสิบแปดกันยายนนะครับเดี๋ยวสิมาเบิ่งกันนะครับอีกจัก สองสามมื้อเดี๋ยวสิมาเบิ่ง นะครับ อ่าว่าประสิทธิภาพของเชื้อเห็ดเฮาเดินได้ดีปานใดเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าถ้าผู้ใดสนใจนะครับ หรืออยากติดต่อสอบถามมาเบิ่ง อ่าตอนนี้ผมมีสาขาอยู่ประมาณยี่สิบกว่าสาขานะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้ใกล้หม่องใดก็ไปซื้อหม่องนั้นนะครับ อ่าสำหรับเบอร์ติดต่อผมนะครับก็สิเป็นอ่าศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ อ่าก็จะเป็นศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็นอ่าศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการลงเชื้อและฝากเชื้อไว้ นะครับเอาเป็นว่าคลิปหน้าเดี๋ยวพอกันไหม นะครับขอฝาก หัวเชื้อของผมไว้นำ นะครับผม ใดๆก็แล้วแต่นะครับให้ไปทดลองเบิ่งแต่ละพื้นที่ <coughs> อาจจะบ่คือกันนะครับใส่เวลา หกถึงสิบสอง เดือน นะครับใส่เวลา หกถึงสิบสอง เดือนหรืออาจสิโดนก็นั่นหรืออาจสิเร็วกว่านะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่และก็ความสมบูรณ์นะครับของแต่ละพื้นที่และองค์ประกอบโดยรวม นะครับจังใดก็ฝากไว้นะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า ศูนย์ นะครับอ่าลองคู่กอบนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ